บุฟเฟ่เป็นรูปแบบอาหารที่เรียกได้ว่าเป็นที่นิยมทุกพื้นที่ของประเทศไทย ไม่ว่าจะเดินไปที่ไหน ก็จะเห็นร้านบุฟเฟ่เรียงรายกันอยู่มากมายค่ะ แต่กลับมีประเด็นกระแสดราม่าเมื่อมีคุณพ่อคนหนึ่งได้เข้าไปนั่งทานบุฟเฟ่ร้านหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีลูกน้อยวัย4เดือนอยู่ด้วย แต่กลับถูกร้านคิดราคาเด็กค่าหัวบุฟเฟ่ราคาเด็กเสียอย่างนั้นทำเอาชาวเน็ตที่รู้เรื่องถึงกับหัวร้อนกันเลยทีเดียว โดยผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความว่าร้านบุฟเฟ่จะคิดราคาค่าหัวเด็กแบบไหนคะ ส่วนสูงหรืออายุ ไปเจอโพสต์หนึ่งมาเขาพาลูกไปร้านบุฟเฟ่ทางร้านคิดเงินเด็ก 4 เดือนปกติไหมคะ เพราะเด็ก 4 เดือนยังกินอะไรไม่ได้เลยนะคะ ไม่ดราม่า แค่เงิน 30 บาทนะคะ แค่สงสัยเฉยๆ และเมื่อโพสต์ดังกล่าวได้ถูกแชร์ออกไปค่ะ ก็ได้สร้างความสงนสงสัยให้กับชาวเน็ตหลายคนเป็นอย่างมากว่า เด็กเล็กวัย 4 เดือนที่ยังไม่สามารถกินอะไรในบุฟเฟ่ได้นั้น ทางร้านคิดเงินเด็กจากค่าอะไรกันล่าสุดค่ะทางร้านบุฟเฟ่ดังกล่าวได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวแล้วว่า ขออภัยจากใจสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ด้วยการส่งต่องานและแจ้งการคิดเงินที่ไม่รัดกุมของพนักงานประจำที่ลากิจกับพนักงานพาร์ทไทม์ที่มาแทนทำให้พนักงานทำตามเกณฑ์และต้องการทำตามหน้าที่ที่ได้รับ และคิดเงินเด็กเล็กที่สูงน้อยกว่า 100 เซนติเมตรทุกคนในราคา 30 บาท ซึ่งปกติแล้วร้านจะไม่ได้คิดเงินเด็กทารก ทางนี้ทางร้านได้ติดต่อกับทางลูกค้าเพื่อขอโทษและรับฟังความคิดเห็น และขออนุญาตขอโทษแทนพนักงานและความไม่รอบคอบของทางร้าน โดยร้านได้ปรับเกณฑ์ให้ชัดเจนดังนี้ ฟรีส่วนสูงน้อยกว่า 80 เซนติเมตร 30 บาท ส่วนสูง 80-100 เซนติเมตร 149 บาท ส่วนสูง 100-130 เซนติเมตร และราคาผู้ใหญ่ส่วนสูง 130 เซนติเมตรขึ้นไปค่ะ